เอาละค่ะ เรามาพบกับอีเวนต์ใหม่นะคะ แล้วก็วิธีทำ quest สรุป quest กับวิวกันเหมือนเดิมนะคะเรามาเริ่มเลยค่ะ ตอนแรกเนี่ยเขาก็จะแบบเหมือน pop up ขึ้นมาว่ามันจะมี quest นะ จะมีคนมานะ เราจะเริ่มการผจญภัยอะไรยังไง ตรงนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เสร็จแล้วนะคะเขา quest เริ่มแรกเขาก็จะให้เราดูข่าวที่ทีวีนะคะ แล้วก็พบกับคนในตระกูล พวกกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยชนชั้นสูงนะคะ เสร็จนี้ก็คือเจ๊คนนี้แหละค่ะ เขาก็จะเดินมานะคะ เจ๊แบบตีกระบังลม เสร็จแล้วก็จะมี pop up ขึ้นมานะคะ ให้เราคุยกับคนตระกูลทารอนนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษไม่แน่ใจแต่อังกฤษญี่ปุ่นก็จะเป็นทับศัพท์ทารอนนะคะ แล้วก็คุยกับนางไปค่ะ แล้วก็กอไปเรื่อยๆ คุยเสร็จ quest ก็เสร็จนะคะ นี่เขาก็ต่อไปเขาก็จะให้เรานะคะ วาดรูปค่ะ เราก็หากด คือในบ้านเนี่ยที่อยู่ทำ quest เนี่ยไม่ได้มีที่วาดรูปนะคะ เราก็กดซื้อที่วาดรูปที่เราต้องการได้เลยค่ะ อะไรก็ได้ นี่นะคะ เราก็เลือกได้แล้วเขาอยากได้ของหรูแล้วเราก็ บ้านนี้เราก็ไม่มีทีวีอีกแล้วค่ะ เราก็เลยจะต้องซื้อทีวีใหม่นะคะ ซึ่งเป็นทีวีแบบติดผนังนะคะ ยูก็เลยสร้างไว้ในบ้านของยูแล้วก็ถ้าบ้านเพื่อนๆใครไม่มีทีวีก็ซื้อเอาไว้นะคะ ตรงนี้ก็เอาออกไป ซื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาทำ quest ตรงวาดรูปกันต่อเลยอ่ะ เราก็วาดนะคะ วาดซึ่ง เขาก็ไม่ได้ระบุนะคะ ว่าเราจะวาดอะไรก็ได้ค่ะ เราก็วาดไปเลยค่ะ นี่ เห็นไหมมาแล้วก็กดวาดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่ารูปจะเสร็จนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมี pop up ให้เรานะคะ จินตนาการแบบเหมือนแบบบอกหน่อยว่ารูปเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเป็นไอคอนที่เป็นไอคอนของ quest อีเวนต์นี้แหละค่ะ สังเกตง่ายๆค่ะ เราก็แบบว่าดูรูปไปนะคะ ในแต่ละหัวข้อเนี่ย ข้อแรกนะคะ ถ้าเราตอบเนี่ย เราจะได้เงินค่ะ ส่วนข้อที่2เราจะได้ปณิธานนะคะ ส่วนข้อที่3เราจะได้ยาเพิ่ม inspire ค่ะ ซึ่งอยู่อยากได้ point ปณิธานนะคะ ก็ตอบข้อที่2ค่ะ ปึ้ง ตอบไปเลย ตรงนี้ก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ ถ้าอยากได้เงินก็ข้อแรกค่ะ นี่ได้มา 1,000 point เลยนะทุกคน แหลมมากๆเลย อ่ะ ต่อไปก็ไปดูทีวีนะคะ ไปดูข่าวกันต่อเลย เสร็จแล้วก็กดไปที่ทีวีนะคะ ซึ่งอยู่ลง mod อะไรสารพัดอะไร คือถ้าของเพื่อนๆไม่ใช่ก็คือกดที่หัวข้อไอ้นี่ได้เลยนะคะ ดูข่าวค่ะ ซึ่งอยู่ไม่แน่ใจว่าถ้าไม่ได้ลง mod เนี่ยมันจะมีไอคอนขึ้นมาหรือเปล่า นะคะ ก็หาดูแล้วไม่เจอก็กดดูที่ดูข่าวได้เลยค่ะ News Watch News นะคะ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆค่ะ พอดูเสร็จแล้วนะคะ quest ก็จะเสร็จค่ะ ซึ่งตรงนี้ทุกคนรอหน่อยนะคะ มันจะมี pop-up quest ต่อไปนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะนึกว่ามีอันเดียวแบบเสร็จแล้วอันเดียวนะคะ ในแต่ละสัปดาห์มันจะมี2รอบนะคะ ก็ save ไว้นะคะเผื่อๆของยูค่ะ ก็ระหว่างที่เรารอเนี่ยมันก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ รอน่าจะไม่เกิน5นาทีนะคะ pop-up quest ต่อไปก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็ลองกอไปเรื่อยๆ แล้วเราก็กดรับของตอนแรกนะคะ ไปก่อนก็ได้ หรือยังไงก็ได้นะคะ ซึ่งมันจะมี2 quest นะคะ ต่อสัปดาห์ ใจเย็นๆนะทุกคน นี่ โอ้โห แบบสวยนะ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวพวกนี้เราจะมากดให้ดูที่หลังนะคะ detail ของเป็นยังไงขอทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อน นี่ค่ะ เห็นไหม pop-up ขึ้นมาอีกแล้ว เป็นการเริ่มตระกูลแบบทารอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ให้เราไปที่ Willow Creek นะคะ ไปที่ห้องสมุดค่ะ หอสมุดนะคะ ซึ่งตอนแรกอยู่ไปผิดนะคะ นี่ค่ะ หอสมุดก็คือรูปร่างแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็ให้เราเนี่ยถามถึงเกี่ยวกับเนี่ย เกี่ยวกับตระกูลอะไรอย่างเงี้ยสักอย่างเนี่ยค่ะ ตอนแรกยูก็หาอยู่ใครวะ ก็กดอยู่แล้วมันก็ไม่มีอะไรขึ้นนะคะ ก็ดูใน ห้องสมุดก็ไม่มีใครนะคะ สรุปเจ๊คนเดิมค่ะ เจ๊ตอนแรกนะคะ เจ๊ตีกระบังลมเลย ก็ให้เจอไอคอนนะคะ ให้ถามเกี่ยวกับแบบว่าอะไรอะ ชิคังก็คือทูตปะ ทูตประจำตระกูลปะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าแปลผิดก็ขออภัยด้วยนะ เราก็เข้ามาคุยกับเจ๊เลย เจ๊ก็คือเดินหนีเลยค่ะ พูดเสร็จเดินหนีนะคะ แล้วก็ต่อไปเขาก็ให้เรามาถามคนทั่วไปค่ะ ก็คือแบบถามเกี่ยวกับคิดยังไงกับไอ้ตระกูลทารอนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้หรือเปล่า คือถ้าตอนแรกเนี่ยเรากดคุยไปแล้วนะคะ มันไม่มี pop-up อะไร เราต้องแนะนำตัวก่อนนะคะ ถ้าไม่รู้จักเขาจะไม่คุยด้วยค่ะ นี่แล้วก็คือไอคอนตรงนี้นะคะ กดคุยไปเลยค่ะ มอยเสร็จปุ๊บนะคะ เขาก็ให้เราค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับนี่ทารอนเหมือนเดิมนะคะ ที่ไอคอนเหมือนเดิมหรือกดที่คอมนะคะ แล้วก็กดให้มันแบบว่า รันไปเรื่อยๆค่ะ จนเสร็จ กดไปกดไปกดไป พอเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราไปค้นคว้าหาหนังสือนะคะ หนังสือก็คือนี่เลย ให้หาหนังสือเลยนะคะ ก็กดอ่านไปค่ะ ตรงนี้ก็ไม่ยากนะคะ quest ทำทั้งหมดประมาณ 10 นาทีเท่านั้นเองสละเวลามานิดเดียวนะทุกคน อ่านไปค่ะ ค้นคว้าไปเรื่อยๆ พอเราอ่านจบแล้วเนี่ยเขาก็ไล่เรากลับบ้านค่ะทุกคนไปไปกลับบ้านนะคะเราก็กดไอคอนกลับบ้านของเราปกติ เลยนี่ถึงบ้านแล้ว quest ก็บอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อสูนะ เรามาเช็คของใน เราก็จะได้โต๊ะกับเสื้อชุดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะชุดหนึ่ง อันนี้ก็คือน่าจะต้องมีภาค Life and Death นะคะถึงจะรับได้ quest เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วก็จะได้ item ทั้งหมดนะคะต้องถึงชุดเนี่ย นะคะถึงจะเสร็จสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของสัปดาห์นี้กันเลยดีกว่านี่เธอของแบบนี่ไงหรูหราของฟรีเหมือนคุณภาพเหมือนซื้อเสียเงินเลยไม่ทำยังไงไหว เออ ใช่ไหม ไม่แย่นะของฟรีแล้วเราก็มาดูทางส่วนของชุดผู้ชายนะคะโอ้โห อุ๊ยมันหล่อเหลาเอาการมากเลยชุดนี้คือเหมาะกับแบบว่าตอนนอนมากเลยอะเธอ <chuckles> ชอบค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ ต้องล่ำลาไปด้วยความหล่อนะคะชุดนี้จึ้งจริงๆนะคะอย่าลืมทำกันนะทุกคนแล้วก็มาเจอกันทุกพุธเหมือนเดิมนะคะที่มีกิจกรรมอาทิตย์หน้าเจอกันนะคะสำหรับอาทิตย์นี้ไปก่อนนะคะขอบคุณนะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจได้มีอะไรสงสัยคอมเมนต์ได้เลยค่ะบ๊ายบายนะคะ
ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。